คำเตือน คลิปนี้สื่อถึงการทดลองจากพลุและประทัดอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่รุนแรงไปบ้างแต่ทุกคนก็สามารถดูได้นะเด็กที่มีอายุน้อยกว่า12ปีควรใช้วิจารณญาณในการรับชมแต่เดี๋ยวไปชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่เดอะกายด้วยนะครับ Let's go
ครับผมวันนี้ก็อยู่กับพี่กาย Channel หรือเดอะกายนั่นเองนะครับผมโอ้ก่อนจะไปทำการทดลองวันนี้เราก็ต้อง เสยผมเท่ๆสักหน่อยนะครับผมโอเควันนี้พี่จะมีประทัด3แบบนะครับจะไปจุดลงหลุมลึกนะฮะมันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเคถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูเลยครับว่าประทัดที่เราจะมาเล่นวันนี้มีอะไรบ้างโอเคไปชมกันเลยครับผม เราก็เดินตามพี่มาเลยครับโอ้นี่ครับผมนี่คือประทัดที่เราจะเอามาจุดใส่หลุมที่มันอยู่ตรงนี้นะเห็นไหม ขากล้องบังนะนี่หลุมนี้นะฮะโดยมีประทัดสามเหลี่ยมประทัดลั่นทุ่งแล้วก็ประทัดลูกบอลนะฮะจะดูซิว่าถ้าเราจุดลงไปตรงนี้ในหลุมนี้อานุภาพความรุนแรงของแต่ละชนิดมันจะเป็นยังไงนะครับโอเคหากเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเริ่มทดลองกันเลยครับผมชมกันเลยครับและตอนนี้พี่กายก็ได้ปรับกล้องมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเจ้าประทัดลูกบอลกันก่อนเลยนะครับนี่นะฮะ เราจะโยนลงไปในหลุมนะจะดูอานุภาพของมันนะครับดู วิ่ง โอ้หูไหม้เลยนะโอเค ไปดูใน slow motion กันเลยครับผมไปชมกันเลยเดี๋ยวเราค่อยกลับมาจุดต่อนะฮะ วิ่ง โอเคครับเป็นยังไงกันบ้างครับไปดู โอ้ดูหลุมดิดูหลุมสิ เดี๋ยวพี่จะซูมเข้าไปนะ ปึ๊บ ซูมเข้าไป ก็ถือว่ามองก็มองแทบไม่เห็นเลยนะ โอเคกลับมาครับ ดูซากของมันครับ โอ้ แตกเลยนะโอเคครับต่อไปขอเป็นสามเหลี่ยมบ้างนะขอขยับมาเหมือนเดิม ตั้งที่เดิมนะ แรงมากนะครับเมื่อกี้ ไปขอเป็นสามเหลี่ยมครับ นี่นะ สามเหลี่ยม วิ่ง วิ่ง โอเคครับเราไปดูเศษซากของสามเหลี่ยมของเราครับนี่ เสียงกึกก้องนะฮะดูในหลุมสิ น้องโอ้โหคาเต็มเลยนะน้องสามเหลี่ยมเรา ยังอยู่ข้างในหลุมนะครับ เห็นไหมเห็นไหม ยังมีเศษซากนะครับ โอเคถอยมาครับต่อไปเป็น คิวของไอ้นี่ละ ประทัดลั่นทุ่งนะครับ ต่อไปเป็นคิวของนี่นะฮะประทัดลั่นทุ่งนะครับผม เห็นไหม โอเคถ้าเราขอรู้จุดเลยครับ ใส่ไปแล้ว ใส่ไปแล้ว โอ้ โหทุกคนไปดูไปดูไปดู ไปดูโอ้ โหหลุมใหญ่มาก โอ้ยดูดิ อนุภาพของไอ้นี่นะประทัดลั่นทุ่งนะครับดูดินดิ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปเมื่อกี้นะฮะสามประทัดที่รุนแรงนะครับมีประทัดสามเหลี่ยม ประทัดลูกบอลแล้วก็ประทัดลั่นทุ่งนะครับโอ้โห อนุภาพของลั่นทุ่งแรงมากเลยนะครับผมจำไว้นะใครที่ซื้อไปเล่นนะครับก็ควรระวังนะฮะ โอเค จบคลิปนี้แล้วพี่กายก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ